เมตตาตัวเองจึงไม่พาตนเองไปทำชั่ว จึงไม่พาตนเองไปเบียดเบียน เมื่อเมตตาตนเองได้ตนเองได้ประสบกับความสุข เมื่อจิตใจมีสุขมันก็เอาสุขนั่นแหละไปให้คนอื่น คนที่มันไปลักคนที่มันไปปล้น คนที่มันไปเบียดเบียนมันทุกข์ ใจมันทุกข์มันเอาความทุกข์ไปป้ายให้คนอื่น มันไม่มีอยู่ไม่กินมันก็ไปเบียดเบียนให้คนอื่นเป็นเหมือนกับมันขึ้น เพราะเหตุนั้นคุณงามความดี จะตั้งต้นขึ้นมาที่ความสุข ความสุขเป็นพื้นฐานที่ตั้งแห่งจริยธรรมแห่งการประพฤติปฏิบัติอันดีอันงาม คนที่มีความดีก็เอาความดีนั่นแหละแผ่ออกไปให้คนอื่น คนที่มีความสุขก็ย่อมเอาความสุขแผ่ไปให้คนอื่น พูดไปก็เพื่อให้คนอื่นมีความสุข กระทำอะไรเพื่อให้คนอื่นได้พบความสุขเหมือนตนเอง อยู่ไปทำอะไรทางกายก็เพื่อให้คนอื่นได้พบได้เห็นความสุขเหมือนตนเอง